ถือแล้วเว้ย
โอเค
สวัสดีครับก็แล้วกันในโซลี่กับผมที่เจมี่ครับวันนี้ก็มาอยู่ในเกม Kill Shot
ไว้ไว้ไว้
เราเพิ่งตื่นนะครับผมก็มาเริ่มกันเลยนะครับท่านผู้ชมครับ ก็ภารกิจนี้เป็นภารกิจประจำวันนี่เสียงไอ้เฮียมอน ประจำวันเด็กปืนเฮียอะไรไม่รู้
กูชื่ออิง
กรีดกรีด
อ้าวถึงแล้ว
กูหาไม่เจอ
แล้วผมใครวะเนี่ย
ผมรู้หมอยเฮ้ยผมให้ขนม
มอยเหรอ
ถ้าขโมยมันยาวขนาดนั้นนะ
หนุกเหรอ
ไม่รู้แล้วครับพี่
มันอาจจะเป็นมอน
เชี่ยยิงแม่งไม่โดนเลย
ข้อเจ็ดคืออะไรวะ
ไอหัวกล้วย
ข้อเจ็ดนะ จะตอบให้ดู
ตอบว่า
ไอสัตว์แม่งมีไหนวะ
มัวแน่นอนครับ
จอจานคำตอบคืออะไรครับ
กูรู้ละกูรู้ละแต่ไอเหี้ยแม่งไม่โดน
ยางลบไปไหนโหนมยางลบ
ไอสัตว์เหลืออีกสองตัวเหลืออีกสองตัวเหลืออีกสองตัว
ภูมิศาสตร์ไงภูมิศาสตร์มึงทำ
ภูมิศาสตร์ไงยี่สิบ
ไอเหี้ยแม่งเหมือนบาเลตว่ะ
เสร็จยัง ไม่ไม่ทำเลย
ม่อนทำยังเริ่มกูตกกับม่อน
พงนี้มันก็พูดเรื่องการบ้านกันส่วนผมไม่ทำ
มึงอยากตายเหรอม่อน
ไม่เปื้อนเลย
การบ้านนะครับท่านผู้ชม
อยากตายเหรอม่อนทำยังกูตกเนี่ย
mission fail ไอ้สัส
ขอเล่นหน่อย
ไม่เป็นไร
ไม่ทำโดนอะไรวะการ
ยังไงก็เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ผมไปแก้มือ
ไม่ทำก็ ออกนอกห้อง
แค่เนี้ย
ไม่ได้เล่นนานแล้ว